น้องสายรุ้งเป็นคนเรียกวิญญาณเขากลับมา ความจริงแล้วเขาสองคนรักกันมาก แต่คุณพ่อกีดกันเพราะคุณเทพฐานะไม่ดี แต่ตอนนี้เขาก็สบายไปแล้ว สมัยคงกลัวว่าเขาจะโกรธ ที่สมัยไปแอบฟังความลับของเขา ความจริงแล้วเขากลัว กลัวว่าสมัยจะรู้ว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ เขากลัวว่าสมัยจะเอาเรื่องของเขาไปพูดให้เป็นข่าวลือ ทั้งๆที่ความจริงแล้วเขาไม่มีตัวมีตนไปแล้ว
เหตุนี้เองใช่ไหม พวกเราในตึกถึงไม่สังคมกับใคร เพราะกลัวว่าคนอื่นจะรู้ความจริง
กลัวว่าจะรู้ความจริงไม่เท่าไหร่ แต่กลัวว่าจะต้องไปเกิดนี่สิ ถ้าออกไปสู่สังคม เราคงต้องไปเจอผู้หญิงที่ตั้งท้องอ่อนๆนั่นคือสิ่งที่เรากลัวที่สุด เรากลัวว่าจะถูกดูดเข้าท้องแล้วต้องไปเกิด ความจริงแล้วเราพอใจที่เป็นอยู่อย่างนี้มากกว่า โดยเฉพาะมาลี มาลีซึ่งไม่อยากจะพลากจากสมัยไปไหนเลย สมัยคะ สมัยรู้ความจริงแบบนี้ สมัยเกลียดมาลีไหม กลัวมาลีไหม
สมัยรักมาลี
อ่าสาวๆมากัน
ใจนะ
อืม เออนี่สมัย เธอนี่กล้าหาญมากเลยนะสมัย พี่มาลีครับ ผมต้องขอบคุณพี่มณีมากเลยนะครับที่จัดการเรื่องราวได้เรียบร้อยดี
มีอะไรเหรอคะคุณสมัย
คือ เมื่อกี้ผมเพิ่งสังเกตว่าพวกคุณมีลักษณะการเคลื่อนไหวที่ ผิดไปจากคนปกติครับ
มันเป็นยังไงเหรอคะ
อ่อนนุ่มเหมือนสายลม คล้ายฝัน สวยดีครับ
พวกเราเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วล่ะจ้ะ เพียงแต่ว่าต้องตบตาสมัยไว้กลัวจะผิดสังเกต เรื่องอาหารนี่ก็เหมือนกัน ต่อไปนี้เราคงไม่ต้องแกล้งทำเป็นกินเพื่อตบตาสมัยแล้วนะ
ค่ะ
คือพวกนี้เขากายทิพย์นะครับ เขาไม่ทานอาหารจริงๆเหมือนอย่างพวกเราสามคนหรอกครับ
อืมเจริญพรโยม
ผมต้องกราบขอประทานโทษท่านอย่างแรงที่ไม่เชื่อคำพูดของท่าน แล้วยังแอบคิดอีกว่าท่านฟั่นเฟือน ทุกสิ่งที่ท่านทำนายไว้เป็นจริงทุกประการเลยขอรับ
ไม่เป็นไรหรอกฉันเข้าใจ มันก็ยากนะที่จะบอกเรื่อง ต่างๆนี้ให้คนเขาเชื่อกันนะนะ ไอ้ความจริงเนี่ย ฉันรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่สมัยมาครั้งที่สองเนี่ยแต่ฉันไม่กล้าบอกอะไร เพราะว่ากลัวว่าสมัยเนี่ยจะหนีหน้า
ผมเข้าใจแล้วครับ
เออ จำไว้นะสมัยนะ เมื่อชีวิตมันถลำลึกเข้าไปขนาดนี้แล้วเนี่ย สมัยจะไปทรยศความรักที่มีต่อมารีไม่ได้นะ จนกว่าเวลาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของมันไปเอง
สำหรับมาลีนั้น ผมยกชีวิตของผมให้กับเธอแล้ว บัดนี้ลัทธิไม่สังคมมนุษย์ได้เข้าแพร่เต็มหัวใจผม ผมเลิกกินอาหารนอกบ้าน เลิกไปเที่ยวที่อื่นเพราะมาลีไปด้วยไม่ได้ ส่วนสมบัติของตระกูลก็ไม่ได้ตกเป็นของผู้เขยๆจนแล้วจนรอด เพราะเจ้าของล้วนเป็นผีอยู่แล้วย่อมไม่ตายอีก แต่พวกเราสามคนไม่เคยติดใจคิดเสียดายหรืออยากได้ เพราะมีความพอใจเป็นอย่างยิ่งในวิถีชีวิตแปลกประหลาดที่เป็นอยู่ พูดถึงเรื่องนี้ ผมรู้สึกหวั่นใจพิกล เมื่อนึกถึงคำเตือนของคุณนพที่ว่า อย่าทรยศต่อความรักของมาลี จนกว่าจะถึงเวลาที่ชีวิตเปลี่ยนไปได้เอง เพราะผมไม่ต้องการความเปลี่ยนแปลง อยากให้เป็นแบบนี้ไปตลอดชั่วนิรันดร ท่านครับ ท่านครับ
อืม
มา มาที่
สมัย